สวัสดีครับผม มื้อนี้กะสิมากินกับข้าวยามแลงนะครับผม
กินผัก
เอากระดูกไป ไป ไป ไป
นี่กินผักนำ
เอา
อย่าคายดิ่งไหน
บ่คายหรอก แต่มันรอเกิน แต่มันรอ แต่มันรอ กินแบบหูดับตับไหม้ แซ่บอีหลี โอ้ ปากเปื่อยแซ่บแฮง ป๊าด ทำไม ทำไม
อร่อย
แซ่บครับ บ่เชื่ออยู่นี่ บรรยากาศบ้านเฮาอะ
อร่อย
นี่ไก่แบบแปลกใหม่ครับ นี่ไก่แบบแปลกใหม่ นี่ไก่แบบแปลกใหม่ นี่ นี่
นี่ ดูน้ำไก่แบบแปลกใหม่
แซ่บเสย
เผ็ด บ่ไหวแล้ว
เอามา ดูเดียว ไปให้เบิดแล้วครับผมผู้เดียว ของแซ่บ โอ้ แซ่บมาก ไม่เอา ไม่เอา กินผู้เดียว เดี๋ยวหลังเลย เดี๋ยวหลัง เดี๋ยวหลัง เออเช้าว่าคือบ่กินผักผมบ่มักผัก ผมบ่มักผักเขา เด้อ แล้วก็ผักพวกนี้ผมก็กินได้อยู่แต่ว่า มันนั่น บ่มัก ยำเนี่ย
เดี๋ยวแก้วมาเดี๋ยว โอ้ไม่ผิด สุดยอด
อืม
ยังเผ็ดอยู่ยังเผ็ดอยู่
อืม
ความเผ็ดยังบ่หายไป อ่ะนี่ไก่ก็กันอ่ะ
อืม อืม กลายเป็น เดี๋ยวกันได้หลังมันมืดอยู่
เดี๋ยวยังเนาะ
น้ำคืนนี่จะบ่มีไฟประกาศลงไปเลย อืม อืม ชอบ อืม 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 อืม
กรอบกรอบ กรอบ
เบิดไปอีก
กรอบครับพี่น้อง
ตอนหนึ่งครับ ให้มา เทปอืม อืม อืม เอาทิ้ง อืม อืมรอเลย
อืม หนาว
เดี๋ยวยังไงไม่รู้เดี๋ยวสองคนเลย
แม่น ยังเผ็ด ขอไป ขอไป
รู้สึกบ่เบิดแท้ๆ เพราะว่า ก็ ผักนี่บ่เบิดดอก
ไปขอพ่อกินน้ำ
นึกว่าเพิ่นสิบ่มานึกว่าเพิ่นสิมากินน้ำ มาแป๊บเดียวหายเลย ว่าสิมาแบบตำส้มตำข้าวปุ้นนำแม่ใส่ข้าวปุ้น จนเบิดก่อนแม่ไป ร้านเพิ่นเบิดก่อน
ดีแล้วเต็มถาดแล้ว
เดี๋ยวบ่ได้ใส่ หน่อย
ดีแล้วเต็มถาดแล้ว
เดี๋ยวอิ่มแล้วได้บัดนี้ เดี๋ยวอิ่มแล้วได้ จอบมันงาม
แต่อิ่มก็ให้คนนั้นกินนม ไม่เหลือ
ได้อิ่มก็ที่เหลือก็ กินต่อ ของแซ่บ นี่ของแซ่บอีสานบ้านเฮาอาหารหรูหราของ ภาคอีสานบ้านเฮาเนาะนี่ส้มตำบอกเลย จังแซ่บ
แซ่บแห้ง
มาแม่อีสานก็บอกว่าอันนี้ของหรูหรา ของหรูหราอยากกินนำ
เรื่องคำซบ
ซบมาหน่อย อ่ะ
เขาไปยังกะ เม็ดพริก เต็มปาก โอ้ย ปากมัน
ถ้าว่าเป็นหยังต้องก้มไม่อยู่พี่ไม่อยู่พี่เรื่องมีเสียงเหรอ เพราะว่ามีข้าวปุ้นนี่ข้าวปุ้นนี่เบิดเลยนี่ กินได้หลายกว่านี้อีกเบิดเลย
ว่าซั่น
อาหารหรูหรา อาหารหรูหรา หมาก็อยากกินนำ
กินจนเบื่อ
เบิ่งหนังเผ็ดนำ เบิ่งน้ำ โอ้ย เผ็ดติล่ะ เห็นแล้ว
โอ้ บ่ไหวแล้ว บ่ไหวแล้ว
เอ้า เรียม ก็เรียมมาวันนี้ เอาแล้ว โอ้ย ผู้เดียว หนูก็หมา หนูก็หมา คำสุดท้ายของคลิปนี้ มาเลย เดี๋ยวเรียบร้อย คำสุดท้ายของคลิปนี้ หนึ่ง สอง สาม ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ นี่ก็ยังมาถ่ายคลิปให้ทุกท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ ว่าวิถีชีวิตของชาวบ้านเฮานี่เป็นจั่งใดนะครับผม ก็ฝากติดตาม และซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ช่องบักหำน้อยนะครับ สวัสดีครับ